ครับสวัสดีครับ Banna Garage นะครับ ก็มีโช้ค Ohlins ทยอยทยอยส่งมาเรื่อยๆนะอันนี้ก็เป็นของ Vespa นะฮะ ตัวนี้ไม่มี sub tank นะก็เป็นยุคแรกๆนะที่ต้องใช้ขาแปลงกันนะครับตัวสามวาล์ว นะครับตัวนี้ก็จะเป็นรหัส รหัสอะไรเอ่ย เยอะแยะ มองไม่เห็นหรอกเนาะ เอาเป็นว่าเป็นโช้คยุคแรกๆเลยกันนี่ได้มือสองมานะครับ ลูกค้าส่งมาให้ดูนะครับสปริงใส่กับหัวจ้า นะครับ ตลกดีนะฮะ เยินมาด้วยนะขูดอะไรมานักหนาไม่รู้ไม่รู้ว่าเกิดจากการใช้งานหรือว่าเกิดจากการ ติดตั้งที่ไม่ค่อยถูกต้องนะครับ กระบอกแก๊สก็แหว่งมานะครับ ก็มา service level หนึ่งนะครับ service level หนึ่ง อันนี้ของ Monkey นะครับ Monkey เสร็จ Vespa Vespa หนึ่งสองห้าต่อนะครับ ก็ต้องขอบพระคุณนะครับที่ให้ความไว้วางใจร้านเล็กๆอย่าง Banna Garage ได้ดูแลโช้คที่ท่านรักนะครับ Ohlins เป็นโช้คระดับโลกนะครับเป็นเป็นโช้คที่ ที่ผมชอบมากนะครับมันนุ่มนวลนะครับ ก็จะพยายามทำให้เสร็จให้เร็วนะฮะเพราะว่ามีคนถามมาเยอะแล้วก็จะพยายาม ทำให้เสร็จออก หนึ่งถึงสอง วันแล้วก็ส่งกลับ หนึ่งถึงสอง วันแล้วก็ส่งกลับนะครับ ก็อดทนรอนิดนึงนะครับ อันนี้ที่เห็นอยู่ตรงหน้านี่นี่เงาสะท้อนผมด้วย <laughs> อันนี้เป็นเครื่องสแกนเนอร์ตัวใหม่นะ บางคนก็เรียกเป็น เรียกเป็นคอมเรียกเป็นแท็บเล็ตเรียกเป็นสแกนเนอร์อะไรก็แล้วแต่นะ นี่ตัวตัวนี้เป็นของของใหม่เป็นมอไซค์นะครับตัวนี้เป็นของรถยนต์นะสแกนได้ลบไฟ service ได้ ดู ดูค่าอะไรอะ lambda นะ เอ เอฟ ratio นะครับได้นะครับแล้วก็ reset ค่า error ได้นะเมื่อเช้านี้ก็ลองเล่นดูกับกับ Ducati Hyper นะครับ Ducati Hyper ก็ ขึ้นไฟ annual service นะฮะผมก็จัดการลบเรียบร้อยนะครับ ไฟ annual service ก็ตอนนี้ก็ไม่มีละนะครับ ปิ้งเห็นไหมฮะไม่มีละทุกทีมันจะขึ้น annual service นะครับ ก็เป็นข่าวดีนะครับสำหรับ แฟนๆ Ducati นะครับก็เข้ามาลบไฟ service ได้ <laughs> นะครับเมื่อก่อนนี้ไม่มีนะตอนนี้มีแล้วนะครับเมื่อก่อนนี้โอ้โหราคาแพงมากเลยนะครับแพงมาก เครื่องของเท็กซ่านี่ตัวหนึ่งเจ็ดแปดหมื่นอ่ะนะ ตอนนี้ผมได้มาประมาณสามหมื่นนะครับ ก็ถูกลงครึ่งหนึ่งนะฮะถูกลงครึ่งหนึ่ง ก็สแกนได้หลากหลายรุ่นนะครับ ก็ อันนี้ก็เป็นการคุยกันรวมๆคร่าวๆไปก่อนละกัน นะครับ ก็โช้คก็เข้ามากันนะครับเรื่อยๆนะ ก็ทยอยทยอยทำให้นะครับด้วยความตั้งใจและรวดเร็วนะครับ สนใจก็ส่งมา service นะครับขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมครับสวัสดีครับ